สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru-tik และบทเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสาม วันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง จังหวัดของฉัน เรื่องที่สี่ อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ในพื้นที่แห่งหนึ่ง เมื่อมีประชากรหรือผู้คนอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก การสร้างบ้านที่อยู่อาศัยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกัน หรือติดต่อกันเป็นหลายๆหลัง บริเวณพื้นที่นั้นๆ จะเรียกรวมกันว่า หมู่บ้าน และหากมีหมู่บ้านรวมกันหลายๆหมู่บ้าน เราจะเรียกพื้นที่นั้นๆว่า ตำบล และหากมีตำบลรวมกันหลายๆตำบลล่ะคะ พื้นที่บริเวณนั้นๆจะเรียกว่าอะไรดี ใช่แล้วค่ะ บริเวณนั้นจะเรียกว่า อำเภอ และหากมีอำเภอรวมกันหลายๆอำเภอ เราก็จะเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่า จังหวัด และถ้าหากมีหลายๆจังหวัดรวมกัน เราก็จะเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่า ประเทศ การแบ่งเขตพื้นที่อาศัยของคนในแต่ละพื้นที่ ก็แบ่งเพื่อให้เกิดความสะดวกในการปกครอง ดูแลของผู้นำในท้องที่นั้นๆค่ะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้หน่วยที่ สิบสอง เรื่องที่สี่ หน้าที่ สามสิบหก ค่ะ คำชี้แจงคือ เด็กๆเขียนบ้านเลขที่โดยเรียงลำดับ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ อาราบิก และ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ไทย ลงในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวน หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ กันนะคะ เด็กๆดูตัวเลขและออกเสียงดังๆพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจาก หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า และสุดท้าย เจ็ดสิบ ค่ะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้ค่ะ หน้าที่ สามสิบเก้า หน่วยที่ สิบสอง เรื่องที่สี่ คำชี้แจงคือ เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกที่มีช่องการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอ ที่เท่ากับในภาพแรกนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งภาพแรกกันค่ะ เราจะนับช่องสีเขียวเข้มค่ะ นับดูว่าช่องการเดินทางจะมีเท่ากับเท่าไหร่นะคะ นับพร้อมคุณครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกช่องค่ะ แล้วเรามาดูซิว่า รูปที่เท่าไหร่มีช่องการเดินทางเท่ากับหกค่ะ เก่งมากเลยค่ะ รูปที่สองค่ะ และในข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ เด็กๆสามารถนับช่องการเดินทางสีเขียวค่ะ และกากบาทตัวเลือกได้เลยนะคะ ใบงานเสริมทักษะหน่วยที่ สิบสอง เรื่องที่สี่ หน้า เก้าสิบเก้า ค่ะ คำชี้แจงคือ เด็กๆเขียนที่อยู่ของเด็กๆตามที่คุณแม่บอก แล้วขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ออกเสียงคล้ายกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือ ไปพูดคุยสอบถามกับผู้ปกครองเกี่ยวกับที่อยู่ของเรา และเขียนที่อยู่ของเราลงในช่องวงกลมบริเวณนี้ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เรามาดูคำศัพท์กันต่อเลยค่ะ คำแรกค่ะ คือคำที่เขาให้มา hot เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตัวอักษรที่ลงท้ายคำศัพท์คำนี้คือ o t และให้เด็กๆสังเกตคำตัวเลือกนะคะ ตัวไหนบ้างที่ลงท้ายด้วย o t ที่เหมือนกันนะคะ และกากบาทตัวนั้นเลยค่ะ คำที่สองค่ะ ข้อที่สอง pot คำนี้ตัวอักษรที่ตามท้ายก็คือ o t เหมือนกันนะคะ มองดูรูปภาพตัวเลือกค่ะ คำไหนที่ลงท้ายด้วย o t และกากบาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อและชั้นอนุบาลให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับเรื่องที่สี่ อำเภอตำบลหมู่บ้าน วันพรุ่งนี้เราจะพบกันใหม่ในเรื่องที่ห้า วันนี้คุณ Kru-tik ต้องขอตัวลาก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย